สวัสดียามเช้าทุกคนนะครับผม <coughs> วันนี้ก็ออกมายิงปลาเช่นเคย วันนี้ผมจะพูดเหนือนะครับผม พูดเชียงใหม่เนาะ คลิปนี้จะเป็นพูดเหนือซะเยอะนะฮะ แต่ว่าไม่ได้สักตัว เห็นแต่มันยิงนะครับ มัวกินข้าวเนาะ กินข้าวแล้วก็ปลามันลอยมา ก็มายิง เดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวสักกำก็ยิงกันได้ เรียบร้อยครับ มาแหมเลย <laughs> เอ้ยแต่หมายนั้นปลาใหญ่ครับ แต่ว่าหมายที่ไปสำรวจโดยน้องคิววันนั้นครับ นี่เนาะ วันนี้ก็จะได้แก้มือหรือว่าจะมาซ้ำตาป้ามแต่ว่ากับโมโหนะครับ <laughs> โอเคครับผมไปเสาะตัวกันนะครับ จะเล่าอย่างให้ฟังนะครับ ชีวิตผมนี่ถ้าไปเสาะปูเสาะปลาเนี่ยนะครับ ถ้าเมื่อเช้านี่ถ้าเจอพระนะครับ เป็นยำหุแกงขึ้นมา <laughs> เออ กับจุโลแต่ว่าก็ปะสี่ห้าตน วันนี้กะว่าจะเข้าซอยมันมีพระละ ก็คิดว่า เออ พระเพิ่นเป็นวันนี้เนาะ วันสำคัญเนาะ เพิ่นให้อยู่วัด เพิ่นออกมาบิณฑบาต ค่อยมีนักกว่าเก่า แต่ว่าปะประมาณสี่สี่ตนนะคะ วันนี้ล่อไปสิบครับ โอ้โห เส้นไปสายเลย พอนะครับเนาะ ว่าวันนี้จะมานก็ <laughs> เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวนี่ถ้าป้านี่คือจบข่าวนะครับ <laughs> ประมาณเลย เออเออผิดคาดหวังเลยนะครับ ก็ว่าออกมาเส้นลักแล้วมันแบบเจอนี่ไงเจอพระไงแต่ก็เจอพระนะครับ <laughs> เจอหนักกว่าเดิม โอ้วันนี้ปลามันไปทางใดหมดเนี่ย <coughs> เตี่ยมาเมื่อกี้นี่มันถึงบุบบุบบับบับนะก็มันเจ้าลงไป ดักปิ้งอ่ะ <laughs> มันกับปลาน้อยนะ มาแล้วครับ วันนี้ตัวแรกแล้วครับ โอ้ไปแล้วโอ้โหโอ้มันลำเรือ มันตันได้ยิงเรือเงี้ยวปืนขึ้นปืนเสียบ่อ๋อเออครับให้จบพุ่นอะปริญญาเอกลำเลียนะยังหูนะครับ โดนแล้วครับโดนแล้วอย่างเพราะฝาก็ โดนแล้วครับผม โดนแล้วสายวิ่งไปพูดละ สายวิ่งไปพูดละโอ้วิ่งมาหน้านี่เลยครับ วิ่งมาหน้านี่เลย วิ่งมาหน้านี่เลยโอ้ดูขจีอะ โอ้ยไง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  ไงครับไง โอ้ดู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  โอ้นี่ครับ สายนี่นิ่งนะโอ้ย มันเล่นครับมันเล่นเลยโอ้นะ โอ้ เอาแมงหัวลึงก็นึกว่าอย่างนี้นะ โอ้โห เดี๋ยวผมลงไปเอาดีกว่าครับผมผ่านมันหลุด โอ้ ไอ้ตัวแรกได้แล้วครับผม มาแล้วครับวันนี้ มาละ มาละมาละ มาละ ไปเดี๋ยวผมลงไปเอาดีกว่าครับ นึกว่าอย่างนี้หรอ แมงหัวลึง โอ้ยจะไปดินจะไปดินลูก โอ้สะ โอ้ย มาครบมือเนี่ยอ๋อ เอ๊ะแต่ โอ้โห ไซส์นี่เกือบโลครับ ใหญ่ขนาด ตัวมาครับผมนี่ครับ เยี่ยมเลยครับ เฮ้ย ผมก็ได้มาประมาณแล้วนะเนี่ยวันเนี้ย ดู วิ่งซ้าย ดูไงขนาดนั้นฮะ โอเคเดี๋ยวผมขอเก็บปากกันนะครับ โอ้ไปแล้ว เอ้ยลวกลวก เออเมากดกล้อง เฮ้ย กดก็แรกมาติดว่ะ สี่ฮะ มาแล้วครับนะต้อม ให้กินเข้าปากเลยเนี่ย เออ <laughs> กลัวยุ่งกันนะ <laughs> เดี๋ยว มาแล้วมาจ้าไปหน่อย โอ้นั่นนั่น ยิงลูกขอกดิกๆครับ ได้ตวงแล้วนะในกระติกเนี่ย เออ เออเนี่ยนี่นี่นี่ในกระติกเนี่ย อืมเรียบร้อยแล้วปิดฝาเรียบร้อยแล้ว มามามาเข้าใจไหม สำรวจฝาแล้วครับมาต้อม เห็นไหมใหญ่ก็เออท่าน่ะเออนี่โอเค เออเยี่ยมเยี่ยมว่ะ เยี่ยมเยี่ยมไปอยู่ตะบุดเออ เออ อ๋อใหญ่เหรอ เออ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  นั่น เออเออเออเอา โอ้ อืม อืมวันนี้เอาสวงอืม นั่นนั่นสายวันหันละหัน <laughs> ไปขึ้นพุทธไปขึ้นพุทธเออไปขึ้นพุทธเออ ระวังเดี๋ยวตกน้ำนะเฮ้ย อืมอ๋อไม่นะเออไม่อืมโอเค เออเออ เออ อืม โอเคโอเคโอเคไปไปขึ้นต้นพุทธ ครับก็นั่งมาจัดเมินแล้วครับผม แดดกำลังมา ปลาก็บออกครับ น้ำก็เริ่มขุ่นแล้วครับตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวถ้าได้ย้ายหมายแล้วครับผม ตรงนี้ก็ออกในป่านะครับ แดดมาแล้วเดี๋ยวต้องย้ายหมายไปหมายสามแยกแล้วครับ เพราะว่าน้องออฟว่า ผมยังไม่ได้ไปหมายสามแยกแต่หรอก ถ้าจะเอาไว้ให้ผม <laughs> ไปครับผมเดี๋ยวผม ไปย้ายไปหมายสามแยกครับ ปล่อยให้น้าต้อมอยู่นี่ครับ เดี๋ยวมันต้องไปตัวหาครับ ย้ายหมายครับผม เออ ขึ้นได้ไม่สูง ก็มาอี้มาได้ขึ้นว่าจะเป็นลม ปลาน้อย ปลาน้อยเต็มเลย เดี๋ยวปลาใหญ่ต้องขึ้นครับ น้อย น่าจะบรรโด
ปลามาค่อยลอยครับเดี๋ยวต้องย้ายหมายแล้วครับผม เพราะว่ามาหันลอยแล้วครับกันแต่น้อยยิงเล่นๆครับไปครับย้ายหมายครับ
กำลังขึ้นยิงนะครับผม มาถึงนี่นะครับ น้าต้อมตัวมานะครับ ว่าได้มาหูโน่ ฮะ มีดมี มามี มามีมีด
เอ้ยไปจุหาลงละหม้อ เออเฮ้ย หล่นอะไรยำหุ้นอ่ะเดี๋ยวนะครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาครับ ครับหล่นมาตะโกนมัน ว่า มันล้มๆครับ ให้ยิงป่าให้ติดครับ นี่นะฮะ จากต้นมาฮะเออกระเป๋ายังมีบนไม่อยู่ หมายไปจัดงาม น้ำก็ใส่อยู่ ฟันไปหมดละ หล่มหล่มหมดละ กระเป๋ามันอยู่บนต้นไม้มันฮะ ได้ยัง แน่ฮะน่ะ ได้ก่อนฮันฮัน ฮัน ป่าสดเข้าไปในไหมล่ะฮัน ได้ก่อน เข้าไปหามได้เฮ้ยมีตัวอบเออได้ได้อยู่ นี่ผมผมอยู่ เออไหนฮะเอาขึ้นมาฮะ โอ้โคปลาเราเห็นไหม ฝ่ามือครับ ตัวนะ อ๋อตัวเดียว อืม อ๋อ อืม แล้วว่ามันยิงฝาติดเพิ่งมาหา หามีดครับมีดตกน้ำมันนั่นละ ไอ้ตกอันนั้น ไอ้สำรวจหมายสิ่งแล้วไหม ตกกลางทาง เออเจ้าคางแดงของลึงเฮ้ยมา ตัวเต้าที่ผมได้เลยฮะ เต้าก่อนนะฮะ ยกขึ้นมา โอ้เต้าของผมได้เลยครับ โอเคครับผมอ่ะผมออกไปแล้วนะครับ ออกมาแล้วครับผมโอ้ตัวมันเล่นเด้อดีใจขนาด เออไซส์ของผมนะครับตัวใหญ่เยอะโอเคเนาะ เฮ้ยปู ตอนนี้ก็ย้ายหมายนะผมมา หมายที่นักต้อมยิง ปลานิลได้เมื่อกี้นะฮะโน่นครับยิงเขาโน่น โอ้โหเสือบุ้งครับ เยอะขนาดเลย ลืมไปต้องอู้เมือง <laughs> และแล้วผมหมดเวลานะผมเที่ยงเกินนะครับ เออ หมดเวลานะครับ นะครับ เนี่ยมาลอกซอกแซกนะครับผม ว่าน้ำตะกี้นะอืม ก็เราถ่ายวิดีโอตะกี้นี่ แค่หัวจนแกนฟ้องมันนะครับ <laughs> โอเคครับผมขอบคุณนานาทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม ช่องน้อยๆของผมเนาะ ทำไปเรื่อยๆครับ ว่างก็มายิงปลาครับว่างก็ไปในการครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ